วันนี้ค่ะมานั่งกิน Pepper Lunch กับพี่น็อต เอ้ยไม่ใช่ โคโค่ Pepper Lunch อยู่ข้างอยู่ร้านข้างๆ พูดร้านผิด
โดนหักเงินแน่
วันนี้มานั่งกินโคโค่ค่ะ โคโค่จะเป็นร้านอาหารที่แขกขายเกี่ยวกับแกงกะหรี่นานาชนิดเลยนะคะ นี่ ครูแซมที่เป็นครูเทควันโดน็อตเลยค่ะ เป็นคนแนะนำ
คิดถึงคิดถึงมนุษย์เลย
<laughs> บอกว่าร้านเนี้ยแกงกะหรี่อร่อยสุด เราเคยไปกินแล้วครั้งหนึ่งที่เซ็นทรัลแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ มาแล้วนะคะ หอมมากอ่ะ อ่า นี่สีจริง เมื่อกี้สีสว่างไปหน่อย อันนี้คือหมู หมูชุบเกล็ด ทอดนะคะ ไข่ออมเล็ตสวยๆ น่ากินจังเลย เผ็ดระดับสาม ที่นี่เขามีเผ็ดห้าระดับนะคะ น้ำสั่งระดับห้าไป น็อตสั่งระดับสามไป เคยกินระดับห้ายัง
ไม่เคย
เผ็ดปะ
ไม่เผ็ดหรอกถ้าเกิด
น็อตก็อยากรู้ว่าเลเวลห้า
กินไปเรื่อยๆมันน่าจะเผ็ดขึ้น
เลเวลห้าเผ็ดขนาดไหน เอ้าแล้วช้อนเราล่ะ อันนี้เป็นชาบูเนื้อเลเวลห้า อืมสำหรับผู้ใหญ่ ลองชิมของน็อตก่อนว่าเผ็ดน้อย เลเวลสามมันแค่ไหนจ๊ะ ไม่เผ็ดเลยสำหรับเรา เฮ้ย เลเวลห้า เลเวลห้าสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ แล้วก็เลเวลสามสำหรับ เด็กค่ะ หม่ำกันเถอะ อ๋อ จะบอกนิดนึงนะคะ เคยไปกินครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้บอกเลเวลเขาอ่ะ เขาทำมาจืดมากนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นกรุณาบอกระดับความเผ็ดที่ต้องการด้วย เราคิดว่าผู้ใหญ่ทุกคนกินเลเวลสามได้ เอ้ย เลเวลห้าได้นะ สั่งเลเวลห้าเลย แกงเหลืองเผ็ดกว่าเยอะ ชิง เอาโรยไปก่อน ตกแต่งให้สวยงาม สวยไหมล่ะ พี่น็อตชอบกินสิ่งนี้มากเลยค่ะ Potato Corner มีน้ำแล้วน้ำอีก ทำไมล่ะลูก แล้วซื้อมันฝรั่งอย่างเดียวไม่ได้เหรอ
ซื้อได้
แต่
มันไม่คุ้ม
มันไม่คุ้ม
แล้วก็อยากกิน
อ๋อไม่อยากกินน้ำด้วย
น้ำมะนาวโซดา
แต่ว่าร้านนี้จะรอนานนิดนึงนะคะ ก็ เลยต้องเอาน้ำเดินมาก่อน แล้วกินข้าวเสร็จค่อยไปเอา potato อันนี้คือ มะนาวโซดา ขอกินหน่อยนะ โหรสชาติจี๊ดมาก มาแล้วค่ะ พี่น็อตไปเอามา ใหญ่มากอะ Potato Corner ขอชิมหน่อยนะ น็อตเอารสอะไรมามั่ง
ฮะ
เอารสอะไรมา
บาร์บีคิวกับชีส
อ๋อ คิวยาวมากนะคะ น็อตมาเดอะมอลล์ทุกทีก็จะต้องกิน Potato Corner ทุกทีเลย ชุดหนึ่งก็ร้อยเก้าบาท มีอันนี้แล้วก็น้ำไอ้ใหญ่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 